สืบสานธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.กับทางสถานีวิทยุจสร้อยนะคะและวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ค่ะต้องบอกว่าพื้นที่แห่งนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรค่ะโดยเฉพาะโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งโครงการจัดหาน้ำให้ราษฎรหมู่ที่ 8 บ้านธนูศิลป์อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ได้พระราชทานให้กับชาวบ้านบ้านธนูศิลป์ค่ะซึ่งรายละเอียดของโครงการเราจะไปเพิ่มเติมเรื่องนี้จากทางหัวหน้าอดินันท์หลานหมาดหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 2 โครงการชลประทานนราธิวาสนะคะตอนนี้หัวหน้าอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะหัวหน้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะหัวหน้าอดินันท์คะเรื่องของการใช้น้ำในพื้นที่ของโครงการตรงนี้ค่ะแต่เดิมชาวบ้านเขาเอาน้ำจากที่ไหนมาใช้ในการอุปโภคบริโภคกันคะ
ครับเดี๋ยวผมขอเท้าความไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็คือสภาพชุมชนหมู่บ้านธนูศิลป์เนี่ยก็คือเป็นหมู่บ้านที่อยู่ระหว่างหุบเขานะครับ
อืม
ทั้งสองข้างนะครับเดิมทีเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ที่จัดสรรโดยนิคมสร้างตนเองศรีสาครเนี่ยครับให้ ชาวบ้านได้เข้ามาทำกินกันแล้วก็
ค่ะ
ลักษณะของบ้านเรือนที่วางอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะที่ว่าบ้านวางอยู่ตามเชิงเขานะครับเป็นพื้นที่ราบเชิงเขานิดๆนะครับ
ค่ะโอ้ยอย่างนี้อยู่พื้นที่ราบเชิงเขาน้ำมามันก็ไหลออกไปหมดไหมคะ
ครับก็คือ ส่วนน้ำที่ไหลมาจากเชิงเขาเนี่ยก็คือจะมีลำธารเส้นหลักอยู่หนึ่งเส้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ราษฎรเนี่ยเดิมทีเนี่ยก็คือบางบ้านเนี่ยก็จะมีบ่อน้ำตื้นที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคครับส่วนบ้านที่ไม่มีเนี่ยก็คืออาศัยไปขนไปตักน้ำ จากลำธารมาใช้ในครัวเรือนกันครับ
ใช้วิธีการนั้นเอา
ก็ ใช่ครับก็มันเป็นความยากลำบากของราษฎรนะครับแล้วก็ในส่วนบ่อน้ำตื้นเนี่ยไม่ได้มีทุกบ้านนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าสภาพพื้นที่แต่ละหลังเนี่ยก็คือบางที่เนี่ยก็คือในชั้นดินด้านล่างเนี่ยมันถูกพระผสมไปด้วยก้อนหินอยู่เขาก็ไม่สามารถที่จะขุดบ่อน้ำตื้นใช้กันได้ครับ
ค่ะขุดลงไปก็คือไปเจอหินไม่สามารถขุดต่อก็ยังไม่ถึงตาน้ำอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะหัวหน้า
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยแสดงว่าอย่างนี้เมื่อก่อนตรงนี้นี่คือไม่มีในเรื่องของแหล่งเก็บกักน้ำเลย
ไม่มีเลยครับ
ค่ะ
อุปโภคก็ลำบากแล้วการเกษตรนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับยากมากครับ
ยิ่งแล้วใหญ่ <laughs> ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะแต่วันนี้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยได้รับการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะเลยทีเดียวอยากให้หัวหน้าเล่าย้อนอดีตให้ฟังหน่อยค่ะว่าช่วงที่จะเริ่มมีโครงการเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคะ
เดี๋ยวขอย้อนความไปตอนเมื่อปี 2545 นะครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2545 เนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ไปยังศูนย์ศิลปาชีพวัฒนารามบ้านไทยสุขนะครับซึ่งอยู่ที่ตำบลลาโลอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสครับเพื่อทรงงานศิลปาชีพแล้วก็
ค่ะ
เยี่ยมราษฎรนะครับ ที่อยู่ในโซนพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ในระหว่างที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงงานศิลปาชีพอยู่เนี่ยก็คือในหลวงรัชกาลที่10เราเนี่ยครับก็ได้ทราบว่ามีชาวบ้านกลุ่มนี้เดือดร้อนอยู่นะครับ
อืม
ก็เลยเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรด้วยตัวพระองค์เองนะครับ
ค่ะ
ในรูปถ่ายเก่าๆที่เห็นนะครับก็คือพระองค์ท่านเนี่ยทรงขับรถด้วยตัวพระองค์เองนะครับเข้าไปที่หมู่บ้านธนูศิลป์ครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งหนทางที่นั่นนะก็คือยากลำบากมากครับ ลักษณะทางที่ชาวบ้านใช้อยู่นี่ก็คือเป็นทางเล็กๆนะครับเพราะว่าเป็นลูกรังชาวบ้านจะสัญจรเนี่ยก็คือลำบากอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็ในหลวงรัชกาลที่10เนี่ยก็ได้มีพระราชดำรินะครับให้กรมชลประทานแล้วก็สำนักงานกปรเนี่ยครับ ช่วยเหลือราษฎรนะครับในเรื่องของแหล่งน้ำในการอุปโภคบริโภค สำหรับราษฎรหมู่ที่8บ้านธนูศิลป์นะครับแล้วก็มีดำริอีกเรื่องหนึ่งก็คือให้ปรับปรุงถนนหนทางเนี่ยเพื่อให้ราษฎรเนี่ยจะได้ใช้สัญจรไปมาได้สะดวกครับ
อืมพระองค์ท่านเสด็จเข้าไปในพื้นที่เองไปพบเห็นปัญหาเองนอกจากพระราชทานแหล่งน้ำแล้วชาวบ้านก็ยังได้ในเรื่องของสาธารณูปโภคด้วย
ใช่ครับ
น้ำไหลไฟสว่างถนนดี
ใช่ครับ ครับ
อืมค่ะค่ะ
ใช่ครับ คือในส่วนตรงนี้ครับที่เกริ่นไป ในช่วงแรกว่ามันเป็นที่ดินที่ว่า นิคมสร้างตนเองศรีสาครเนี่ย
ค่ะ
จัดสรรให้กับชาวบ้านนะครับในช่วงยุคแรกเนี่ยที่ยังพระองค์ท่านยังไม่พระราชทานระบบสาธารณูปโภคเนี่ยคือชาวบ้านเข้าไปอยู่น้อยมากเพราะว่ามันลำบากครับ
อืม
ช่วงแรก
ค่ะแล้วพอโครงการก่อสร้างในเรื่องของพัฒนาแหล่งน้ำแล้วเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเสร็จแล้วชาวบ้านเคยมาเล่าให้หัวหน้าฟังไหมคะว่าเขาได้รับประโยชน์กันขนาดไหนแล้วมีการจัดสรรน้ำกันยังไงคะตรงนี้
ครับ อันนี้ก็คือผม ได้ลงพื้นที่พบปะชาวบ้านบ่อยนะครับกลุ่มนี้ก็คือชาวบ้านเนี่ยก็คือจากเดิมๆเนี่ยผมเล่าแบบวิถีชาวบ้านเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
ก็คือจากเดิมเนี่ยก็คือมีบ้านอยู่ไม่กี่หลังนะครับแล้วก็ยากในการใช้น้ำอย่างเงี้ย สิ่งที่ชาวบ้านเนี่ย เขาเรียกอะไรประกอบอาชีพอะไรเงี้ยก็คือ
ค่ะ
จากบ้านหลังเล็กๆนะครับมีประมาณสัก3 คูณ 4 เมตรอะไรเงี้ยปัจจุบันนี้เขาขยายบ้านเป็นหลังใหญ่โตแล้วครับ
อืม
มีรถใช้มีมอเตอร์ไซค์ใช้กันเกือบทุกครัวเรือนแล้วครับจากที่ว่า เดิมทีนี่ก็คือในหมู่บ้านก็จะมีรถอยู่ไม่กี่คันอย่างเงี้ยครับนั่นคือสิ่งที่เราเห็นได้อย่างเด่นชัดนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือชาวบ้านตอนนี้ก็คือมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนนี้ก็คือจะเป็นการปลูกยางพาราแบบเขาเรียกอะไรปลูกแบบตามมีตามเกิดนะครับไม่ได้แบบ
ค่ะ
ใช้วิธีใช้น้ำหรือว่าการเกษตรแบบยั่งยืนเนี่ยเขาจะไม่มีเลยนะครับปัจจุบันนี้ก็มีการปลูกทุเรียนทำทุเรียนคุณภาพส่งออกประเทศจีนอย่างนี้ครับ
ค่ะ อืม โอ้ค่ะ
คือเราเห็นได้ใช่ครับเห็นได้ชัดมากครับแล้วก็ ทุเรียนของเขาเนี่ยก็คือเราจะ walk in เข้าไปซื้อเดินเข้าไปซื้อนี่คือไม่ได้เขามี
โอ้มีออเดอร์สั่งไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
คนบ้านใช่ครับมีจองหมดแล้วครับแต่ละส่วนครับ
ค่ะ อืมแหมมีน้ำซะอย่างเดียวนี่ทุกอย่างดีหมดเลย
ครับ ครับ ก็ ใช่ใช่ครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ย สิ่งที่ชาวบ้านเขาทำกันเป็นกิจวัตรนี่ก็คือการบริหารจัดการน้ำเขาเนี่ยนะครับก็คือเขาดูแลของเขาเองนะครับมีการจัดตั้งรอบเวรในการใช้ในส่วนของอุปโภคบริโภคเนี่ยเขาเพียงพออยู่แล้วเขามาจัดตั้งรอบเวรเนี่ยก็คือใช้สำหรับเพื่อการเกษตรนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ อืมดูแลกันเอง
ในเขา ใช่ครับก็คือน้ำเขาเนี่ยก็คือปริมาณน้ำเนี่ยครับที่ฝายทดน้ำเนี่ยครับมันมีปริมาณน้ำไม่ได้เยอะแต่ด้วยการที่เขาบริหารจัดการเนี่ยทำให้เขาใช้น้ำเพียงพอทั้งอุปโภคบริโภคและก็การเกษตรนะครับ
ค่ะ
ที่ผมเกริ่นว่ามีการจัดรอบเวร
ค่ะ
ผมจะยกตัวอย่างเช่นตอนกลางวันเนี่ยเขาห้ามเลยครับห้ามใช้น้ำเพื่อการเกษตรคุณจะรดทุเรียนคุณจะเขาจะไม่ให้ครับเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยคุณต้องใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคแต่พอกลางคืนเนี่ยคุณไม่ได้ใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคมันเป็นน้ำที่เหลือแล้วก็คุณสามารถที่จะปล่อยในระบบรดน้ำต้นไม้ใช้ในการเกษตรทุกอย่างเลยครับ
อ้าว อ๋อ โอ้ค่ะแบ่งรอบกัน
ใช่ใช่ครับ
อืมอืมอืมอ้าวแล้วรดน้ำเพื่อการเกษตรกลางคืนได้เหรอคะหัวหน้า
ส่วนมากเนี่ยแปลงทุเรียนแปลงลองกองของราษฎรในพื้นที่เนี่ยเขาจะเป็นตอนกลางคืนหมดครับ
ค่ะ โอ้
เขาใช่ครับเขาจะวางระบบน้ำเหมือนมีสปริงเกอร์น้ำหยดอะไรเงี้ยคือเขาจะปล่อยตอนกลางคืนอ๋ย่างเดียวครับ
อ อค่ะ ค่อยๆให้
ครับ
ต้นไม้ได้รับน้ำซึมไปเรื่อยๆแต่ว่ากลางวันก็แบ่งน้ำไปใช้ให้คนใช้ก่อนว่าอย่างนั้นและกลางคืนก็เป็นรอบของต้นไม้โอ้อย่างนี้ต้องบอกเลยนะว่า
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องที่เราได้ยินกันมาตลอดว่าน้ำคือชีวิตเนี่ยเป็นคำที่ไม่เกินจริงเลยมีน้ำชาวบ้านก็มีความสุขอยู่ได้ในพื้นที่อย่างยั่งยืนตรงนี้แล้วในเรื่องของอนาคตข้างหน้าค่ะ ทางชาวบ้านหรือว่าทางกรมชลประทานเอง มีการจะต่อยอดหรือพัฒนาแหล่งน้ำนี้กันต่อไปยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
อันดับแรกเลยนะครับที่เราวางแผนและก็กำลังทำกันอยู่ก็คือยกระดับกลุ่มนะครับกลุ่มผู้ใช้น้ำที่เนี่ยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราได้จัดตั้งกลุ่มไปแต่ยังเป็นกลุ่มพื้นฐานอยู่นะครับแล้วก็เราจะยกระดับเป็นกลุ่มบริหาร
ค่ะ
เพราะว่าเขามีความสำเร็จในการบริหารจัดการของเขาอยู่แล้วครับก็คือจะ
ค่ะ
ส่งเสริมให้มันเข้มข้นมากขึ้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขามีการ เก็บเงินเพื่อบำรุงรักษาอะไรของเขาอยู่แต่ว่าเราจะทำให้มันเข้มแข็งยั่งยืนต่อไปนะครับ
อ๋อมีการเก็บเงินเข้ากองทุนดูแลโครงการดูแลแหล่งน้ำกันเองด้วยโอ้สุดยอดเลย
ครับ ใช่ ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าแค่ตรงนั้นนะครับก็คือเม็ดเงินเนี่ยที่เขาได้มาเนี่ยที่เขาเหลือจากการที่ว่าบำรุงรักษาเนี่ยเขายังเอาไปบริจาคให้กับชุมชนไม่ว่าจะเป็นบริจาคให้เด็กกำพร้าหรือว่ามัสยิดโรงเรียนอะไรเนี่ยครับเขาก็จะมีทุกปีครับที่เขาจะเอายอดเงินที่เขาเหลือตรงเนี้ยไปบริจาคครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นได้ชัดเลยว่าชุมชนแห่งนี้เนี่ยเข้มแข็งกันจริงๆนะคะสำหรับที่บ้านธนูศิลป์ที่อยู่ในอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนะคะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะหัวหน้าอดินันท์หลานหมาที่มาร่วมพูดคุยให้เราได้เห็นภาพถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลอยู่ถึงนราธิวาสแต่พระองค์ท่านก็ทรงเสด็จไปแล้วก็ไปช่วยเหลือจนวันนี้ชุมชนตรงนี้มีความเข้มแข็งขอบคุณนะคะหัวหน้า
ครับ ครับครับขอบคุณครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS100 ค่ะและทาง YouTube JS100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรนะคะ www.rdpb.go.th ค่ะติดตามรายการสืบสาน ธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปรร่วมสืบสานงานพระราชดำริ